กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะนะครับ และวันนี้นะครับเราได้พัสดุนะครับจาก Lazada มาเพราะว่าเราสั่งของนะครับก็คือที่ลับเล็บแมวนะครับผมเอ่อราคาไม่กี่บาทนะครับ ประมาณ หกสิบแปด บาทหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าค่าส่งมันก็ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะ อันนี้จำราคาไม่ได้นะครับคุณแม่เป็นคนจ่ายนะครับผมโอเค ก็ได้มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันนะครับ แล้วจะไปดูกันว่าน้องเขาจะชอบไหมนะครับสำหรับที่ลับเล็บแมวนะโอเค เดี๋ยวเราไป แกะกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ ได้พัสดุมาแล้วนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันขวดน้ำที่ <laughs> ไม่ยอมเอาไปทิ้งนะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะ แกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเอออาจจะงอกล้องไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรผมเตรียมคัตเตอร์ไว้ที่เดิมครับนะอึ๊บ โอเค นะครับอ่ะ นี่นะครับผม อาจจะไม่เห็นผมนะฮะโอเคเราจะมาแกะกันนะครับคัตเตอร์ ผมว่าแกะเอ้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องแกะก็ได้นะ หรือมันต้องแกะ เออเขาห่อยังไงนะ ตรงนี้ฉีกได้ไหม โอเคเราเรา นั่นแหละใช้คัตเตอร์ตัดแล้วกันนะครับทุกคน โอเค นะครับ นี่นะ อึ๊บ อ่าได้มาแล้วผมนี่นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเพิ่มไฟก่อน โอเคผมเปิดไฟเพิ่มเลยครับ ตอนนี้ก็อ่าโอเคนี่ครับ นี่เพื่อนๆ ก็สีสันนี่เห็นไหมครับอุ๊ยคัตเตอร์กับโดนหน้านะครับ โยนไปเลย นี่เป็นรูปลายสัตว์นะครับแมวนะครับเป็นรูปลายสัตว์แมวเห็นไหม เห็นแหละนะฮะกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับผม มันก็จะเป็นรูปทรงแบบคลื่นแล้วเขาก็เหมือนแถมอะไรมาสักอย่างหนึ่งอ่ะผมผมไม่แน่ใจนะอันนี้คืออะไรเพื่อนๆลองดูครับกัญชาแมวเปล่า นะฮะนี่เขาแถมมาให้นะครับผม ซึ่งก็สวยงามนะครับสวยงามมากเลยในกล้องเนี่ยอาจจะเดี๋ยวผมให้ดูลายมันเห็นนะ อ่าประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็ประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ถือว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะกัน ข้างในเป็นอะไร ขอความรู้สึกแรกกันก่อนนะฮะความรู้สึกแรกที่เราแบบ จับนะครับผมปึ๊บกรีด ไม่กรีดแล้วมันไม่ขาดนะ โอ้ย อืมโอเค โอเคครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เขาเอ่อแถมมาให้ หรือว่ามันเป็น กัน อะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค แกะกันครับ อันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอา ไปให้น้องกันนะครับว่าน้องจะชอบไหมนะครับผม ไปไปกันเลย
เราไม่เก่งเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องแมวจะเล่นไหม ตอนนี้ก็ไปนอนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ นะครับ เห็นไหม กล้องก็โฟกัสระดับขั้นเทพ โอเค ปุ้ย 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 ไม่สนใจเลยครับ
ปุย
ปุ้ย
ปุยเอ้ยปุย
ปุ้ย ปุ้ย
ปุย
ปุ้ย นี่ มามานี่นี่นี่ ปุ้ย ปุ้ย ปุ้ย
ของเล่นใหม่แล้ว
ปุ้ย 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 โอ้โห สัตว์สัตว์ซื้อของเล่นมาใหม่นะครับ ที่ลับเล็บแมวอะนี่ มาดูอะไรนี่เหรอ ทำไมน้องไม่สนใจฮะ ปุ้ย ปุ้ย
ปุย
ปุ้ย
ปุย
แม่ไม่สนใจเลย
ปุย
ครับทุกคน ไม่สนใจกันเลยนะครับ เสียใจ
ปุย มา
โอ้โห
คันใหญ่เลย ปุย นางปุย
ปุ้ย
นางปุย เฉย นางปุย ไม่สนเลย
ไม่สนใจดิ
ทำความสะอาดกูไว้
เออ
ปุย เอานั้นมานะ เตะนั้นมา
นะตามคนนะ อันนี้เลย เมียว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 
นะ
อะไรเนี่ยฮะคนบริษัทซื้อที่ลับเล็บแมวให้
ปุย อ่ะปุย
ไม่สนใจกันเลย
อันนี้แล้ว
นอนด้วยโอ้โห นี่ของใหม่นี่ เร็วมา ทำไมยังไม่มาฮะ โว้ย มา เร็ว แม่ไม่ออกมา เฉย ดู
น้องปุย
มันดูไม่เล่น
ขี้เกียจเลย
อ่ะ
ขี้เกียจเหรอ
เจ็ด
มาแล้วแล้ว แม่มึงถามข่าวเยอะแล้ว ฮะ
เร็วโอ้โอ้โอ้
ฮะ
มา เร็วนี่ที่เราเล็บแมว ไม่จับกล้องไว้เดี๋ยวจะไปอุ้มมันมาเอง
นอนจะนอน
เดี๋ยวมันนอน จะมาป่ะวะ
ปุย
ให้ไปจับมันเลยให้นาไปจับ
ปุยเอ้ย นั่นนั่นนั่น แมวออกกำลังกายเหรอพี่ นะแมวออกกำลังกาย
ไม่เคยมันทำหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยกินแมวออกกำลังกาย มึงเอาไปลงเลย เนี่ย ตอนนี้มันออกกำลังกายนะครับอืมเห็นไหมมีแมวทำแบบนั้น ออกกำลังกายมัน
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตากูเหลดูมีอะไรวะกูไม่สนไว้กูเกาเกาใหญ่
อู้
อะไรมาแล้ว สงสัยอ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ของเล่นใหม่แล้วครับ
ของเล่นใหม่ นี่เก่าแล้ว
กิน กินมาดู
มันที่เก่าแล้วเอา
กิน เร็วเร็ว เกาใหญ่เลยกิน ไปแล้วสิ
เหนื่อยแล้วเหรอ
เออ โอ้
เหนื่อยแล้วเหรอ
กินกิน กินเร็วเร็ว
เหนื่อยแล้ว
สงสัย สงสัย อ่ะ
นั่น
กำลังจะมาอีก แมวซึมเศร้า
เหนื่อยแล้วเหรอ
โรคซึมเศร้าต้องเอากัญชาแมวให้ดม
นั่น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  นั่น
เงินขวด
เอาละเอาละทีนี้ของเล่นมัน อืม อืม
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 อืม ซึม
เอาใหญ่อยู่
ยังซึม
ไม่ปุยกิน
รอพลังงาน เติมพลังงานไม่เต็ม
มานี่มานี่มานี่ กูอาบน้ำมึงยังอาบอีกเหรอ หืม
อืมอาบตัวมันเอง ตัวมันสกปรก เสร็จแล้วใช่ไหมเล่นแค่นี้เหรอ
เล่นแค่นี้เหรอ ปุย มันกัดของกูหรือมันเลียขามัน
มันเลียมัน
ปุยเอ้ย
โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอตัวจบกันเพียงเท่านี้สำหรับ
อ่ะ
เจ้าแมว
อ่ะกินเข้านะเข้าแล้วนะ
ตัวนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง บ้านใหม่นะครับ อันนี้คือบ้านใหม่ที่พ่อทำนะครับ พ่อผมทำเองกับแม่นะครับ
เข้าไปแล้ว
ทำช่วยกัน สวยน่ารักมาก เงียบออกมาแล้ว
ไปแล้วไปกินอาหารแล้ว
ไปแล้วครับ สวยงามมาก โอเคครับ วันนี้ขอตัวจบกันเพียงเท่านี้สำหรับคลิป เอ่อที่ลับเล็บแมวมันไม่ยอมเล่นนะครับ มันเล่นแค่นั้นแหละ โอเคครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ โจโจ โอ้กล้องไม่โฟกัสเลย